อ้าวสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนี่ Live สดนะครับบอกต่อลองแวะชิมกับเวิลด์แก๊สตอนนี้นี่ผมมีทีมงานจากร้านมารับเลยนะนี่ทีมงานจากร้านสมชายนี่เห็นไหมโอ้โหนี่ ถังเราผ่านมอกเหล็กกล้านะฮะแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สขายดีไม่มีหมดไฟใช้แล้วดังปังทุกร้านนะครับนี่ไปพร้อมกันเลยพี่เอาแก๊สมาส่ง <laughs> วันนี้มาตลาดรังสิตนะครับคุณผู้ชมใครที่ดูอยู่นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ทีมงานมารับถึงหน้าร้านเลยสวัสดีครับเจ้าของร้าน
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีครับ
อ่ะน้องๆไปพักก่อนไปพักก่อนแหมเราก็ขอเวลาเขาเขากำลังเสิร์ฟขนมจีนมันเพลินป๋าได้เชิญข้างหน้าหน่อยนะครับเชิญหน้าหน่อย
ได้ครับผม
เชิญข้างหน้าหน่อยครับมาโอ้โหนี่ คุณผู้ชมก่อนอื่นนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเชิญตรงนี้ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมนะฮะ Live สดต้องบอกเลยว่าร้านเนี่ยที่เรามาเนี่ยบังเอิญมากใช้เวิลด์แก๊สอยู่แล้ว
ครับผม ใช่
ผูกโซ่ไว้สามถังเลย
ตั้งของใหญ่เลยครับผม
แสดงว่ากลัวหาย
<laughs> ของดีของดี
<laughs> วันนี้เอามามอบให้อีกสองถังครับในฐานะที่เป็นลูกค้าเวิลด์แก๊สมายาวนาน
ครับผม
ใช้มานานยังครับ
ใช้นานแล้วครับผม
นานแล้วนะฮะแล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสามสิบแล้วครับผม
สามสิบปีแล้วเหรอโอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเขาเรียกว่ามาดูเรื่องราวกันหน่อยว่าทำไมเปิดมายาวนานขนาดนี้เราจั่วหัวไว้แล้วนะครับหน้าไลฟ์ว่าเป็นขนมจีนเส้นสด
ครับผม ครับผม
มีเก้าน้ำ
ก้าวน้ำครับผม
ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมแล้วหมดทุกวันด้วย
หมดทุกวันครับสดใหม่ทุกวันฮะ
หมดทุกวัน สดใหม่ทุกวันแต่ก่อนอื่นนะครับวันนี้นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สเราขอมอบถังแก๊สนะครับให้กับร้านสมชายขนมจีนปักษ์ใต้รับไปเลยสองถังจากเวิลด์แก๊สเอาปรบมือ โอ้โหเฮทั้งตลาดเฮทั้งตลาด
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
พาเดินดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
อันนี้คือขนมจีนเส้นสดเลยใช่ไหม
เส้นเส้นสดครับผมอันนี้
มีเครื่องทำอยู่
มีครับผมก็
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดู
ได้ครับ
เราค่อยไปดูกี่ปีนะสามสิบ
สามสิบได้ครับผม
แต่ก่อนป๋าเริ่มทำอะไรมาก่อน
อ๋อออกทะเลครับผม
ฮะ
ออกทะเลเมื่อก่อนออกทะเลหาปลาครับผม
ออกทะเลนี่ อ๋อเมื่อก่อนเป็นคนหาปลาเหรอ
ครับ
อยู่จังหวัดอะไรฮะ
อยู่จังหวัดชุมพรครับ
อ๋อเป็นนายท้ายเรืออย่างนี้เหรอ
อ่าเป็นในท้ายเรือครับผม
กี่ปี
ก็เป็นอยู่หลายปีครึ่งชีวิตนะครับผม
เอาแล้วอยู่ดีมาขายขนมจีนได้ไงอ่ะ
ครับก็เราเบื่อชีวิตทะเลฮะ
อ๋อเบื่อออกทะเลแล้ว
เบื่อออกทะเลแล้วมันเหนื่อยแบบทะเลมันเหนื่อยมากฮะเราอยากจะอยู่บนฝั่งมั่ง
เหรอฮะ เอาแล้วจับพลัดจับผลูมาเอาสูตรขนมจีนมาจากไหนอ่ะ
เขาเรา ไปกินหลายๆเจ้าแล้วก็เออ ลงมาคำนวณดูมาดูสูตรแล้วเราก็เลยมาประยุกต์เอาเองอะฮะ
เหรอ
ครับผมที่แรกก็มีเป็นรถเข็นนะฮะเป็นรถเข็นเจ้าเข็นขายอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า เข็นที่ไหนที่นี่ป่ะฮะ
ที่ตลาดรังสิตตอนนี้ยังเมื่อก่อนยังเป็น ลานดินเลยตรงนี้ครับผม
ไม่มีอะไรเลยแสดงว่าโตมาพร้อมตลาด
ไม่มีอะไรตอนนี้ ครับผมตลาดตลาดก็ประมาณห้าหกสิบปีแล้วตลาดแล้ว
อ๋อ ห้าหกสิบปีแล้ว
ครับผมเมื่อก่อนเขาย้ายมาตรงนี้
อ๋อแล้วเขาก็เลยชวนเราตั้งร้าน
ครับผม
อ๋อพอตั้งร้านแล้วเป็นไง
ก็ทีแรกๆมันก็โอเคผลตอบรับมันใช้ได้อะ
ใช้ได้
วันละสิบกว่าโลอะไรพวกเนี้ย
สิบกิโลนี่ตอนนั้นคือทำเส้นเองป่ะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเส้นเองอะรับเข้ามาครับผม
รับเข้ามา แล้วยังไงถึงได้ทำเส้นเองเป็น
ก็ เราแบบ ทุกวันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็เลยเออมันต้องมีอะไรใหม่ๆสำหรับ ที่ร้านสักหน่อยก็เลยหาสูตรเส้นสดมาทำกัน
อันนี้เป็นเครื่องเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นเครื่องฮะอันนี้เครื่องโรยโรยแป้ง
อ๋อ นี่นี่นี่นะเขาทำอย่างนี้เลย
เครื่องโรยฮะ เล็กกระทัดรัดดีฮะ
อ๋อ อ๋อแบบนี้เลย
ครับผม
แล้วคือพอทำเส้นสดแล้ววันหนึ่งทำกี่โลตอนนี้
วันตัวนี้ประมาณสักสองร้อยหรือว่าสองร้อยกว่าโลครับผม
สองร้อยนี่แล้วต้องใช้ความร้อนใช่ไหมเนี่ยผมเลยเอาแก๊สมามอบให้คุณผู้ชมเห็นไหมนี่
ครับผม ได้ครับผม
เห็นไหม อันนี้ก็ใช้อยู่เลยเวิลด์แก๊สนะเป็นถังแบบว่าขนาดสิบห้ากิโลแล้วก็เดือดเดือดแล้วก็ทำเส้นลงไปเลย
อ่า ครับผม ใช่
แบบนี้นี่เดี๋ยวนี่เขากำลังทำอยู่ใช่ไหม
อันนี้กำลังทำฮะ
นี่เขากำลังม้วนอยู่เลยนี่
อ่า เดี๋ยวทำให้ดูให้ดูครับผม
โอ้นี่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  แบบนี้เลยทุกวัน
ทุกวันครับผม
แล้วเดี๋ยวนี้มีคนมารับเส้นไปขายไหม
ก็มีฮะ
เหรอ
ก็มีแต่มันก็ยังไม่ยังไม่มากเท่าไหร่ฮะ
ไม่มากเท่าไหร่
ส่วนมากเราจะขายแต่หน้าร้านซะส่วนเยอะฮะ
เดี๋ยวนี้ขายจากสิบโลเป็นวันละกี่โลละ
สองร้อยโลได้ครับผม
สองร้อยโลได้แล้ว
ครับผม
แต่ว่าข้อดีคือเส้นสดเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวน้องจะทำให้ดูใหม่
เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม
อ๋อ นี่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 
ตอน
อ๋อต้องให้น้ำเดือดแบบนี้
อ่าต้องน้ำเดือดแล้วเวียนหน่อยฮะเวียน
อ๋อแล้วก็เปิดเครื่อง
อ่าแล้วเปิดนี่ครับผม
อ๋อนี่นี่นี่
มันออกทางนู้นแล้วก็ออกทางนี้เพื่อที่จะแบ่งขนมจีนกันไป
อ๋อแบ่งสองทางออกทางนู้นด้วย
อ่าแบ่งสองทาง
ออกทางนี้ด้วย
ครับผม
อ๋อสองทาง
<laughs> ครับ
โอ้สดสดใหม่ๆเลย
ใหม่ๆครับ
สะอาดสะอาด
สะอาด
อ่าแบบนี้เลยนะ
อ่า
อ๋อนี่ได้แล้วแค่นี้แล้วต้องยานเท่าไหร่ถึงจะพอฮะ
ก็นี่ประมาณพอเส้นมันลอยปุ๊บ
ปิด
แสดงว่าเส้นมันสุกแล้ว
ปิดเลย
อ่า ก็จะปิดผม
แล้วจากตอนนั้นก็ดึงขึ้นมาเพื่อไปม้วนเป็นเส้นตรงนู้น
ดึงขึ้นมา ครับผม
อ๋อนี่
ล้างน้ำล้างน้ำ อ่าให้สะอาดครับผมสองน้ำสามน้ำ
อ๋อ
ล้างให้สะอาดให้สะอาดแล้วเราก็จับให้เพราะว่ามันเย็นแล้ว
มันเห็นสดๆเลยเนาะ
อ่ามันเห็นสดๆว่าเราทำ
คนกินก็ว่าเห็นสดๆเลยว่าทำสดๆตรงนี้
ครับผม
อ๋อแล้วเขาก็จะไปล้างน้ำ
ไปล้างน้ำให้สะอาดครับผมให้สะอาด
สะอาดแล้วก็ทำใส่ในมาน้ำเย็นแล้วก็มาทำแบบนี้
ครับผม
อ๋อ เส้นเปล่าๆขายไงฮะเนี่ย
ถ้าเราจะขายดิบางทีมันมีเส้นบางทียี่สิบสามสิบห้าสิบแล้วแต่ครับผม
แล้วแต่เนาะ
เป็นโลเป็นอะไรเราก็ขาย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดินไปดูขนมจีนหน่อยเขาบอกว่าร้านเนี่ยขนมจีนเก้าน้ำ
นี่ครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมขอนับนะหนึ่งน้ำอะไรฮะนี่
อันนี้น้ำเงี้ยวครับผม
น้ำเงี้ยวโอ้นี่ทางเหนือเลย
อันนี้น้ำเงี้ยวทางเหนือลำแต้ๆเนี่ยเอาใจเอาใจคนเหนือ
ลำแต่แต่ อันนี้น้ำเงี้ยวนะมีเลือดมีอะไรอันนู้น
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแกงไตปลาฮะเอาใจคนใต้ครับผม
อ๋อคนใต้นี่ทางบ้านอยู่แล้ว
อ่าทางว่านครับผมทางชุมพร
รอยจังหู้อยู่แล้ว
ร้อยนี่
รอยนี้นะ
อ่าครับผม
อันนี้น้ำพริก
น้ำพริกฮะน้ำ
โอ้นี่น่ากินมาก
น้ำพริกอร่อยฮะ
โอ้แล้วมีมะกงมะกรูด
ส่วนมากจะไม่ค่อย ในท้องตลาดส่วนมากไม่ค่อยมีครับผม
ไม่ค่อยมีนะน้ำพริกโอ้นี่เข้มข้นมากคุณผู้ชม
อ่า อันนี้เขียวหวานเนี่ย
เขียวหวาน
เขียวหวานนี่เครื่องแกงเราทำกันเองนะ
อ๋อดูเข้มข้นมาก
เราทำเองเครื่องแกง
โอ้แล้วนี่ร้อนตลอดเวลานะ
ร้อนนะต้องจุดแก๊ส
จับไปเนี่ยแล้วนี้
อันนี้ก็เป็นน้ำยาป่าฮะ
น้ำยาปลา
อันนี้คนอีสานชอบอ่ะ
อ๋อนี่นี่น้ำยาป่า
อ่าอันนี้น้ำยากะทิกรุงเทพ
น้ำ น้ำยากะทิกรุงเทพเลย
กรุงเทพหรือว่าปทุมก็ได้ครับผมเนี่ยอ่าน้ำยาปทุม
อ๋ออันนี้ปลาอะไรฮะปลาอะไรฮะ
อ่าอันนี้มันจะเป็นน้ำปลาน้ำดอกไม้ฮะ
ปลาน้ำดอกไม้โอ้น่ากินมาก
อ่าข้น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 เลยหอมหอม
แล้วก็นี่คนใต้นี้
นี่น้ำยา
นี่
น้ำยาใต้
น้ำยาเต้ยต้องมีนี้
ใต้ร้อยนี่
นี่ อร่อยนี้เห็นไหม
ใต้มันก็จะเผ็ดหน่อยฮะใส่ขมิ้นอันนี้ใส่กระชาย
โอ้นี่เรานับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วนี้อีก
น้ำยาปูครับผม
น้ำยาปู
แล้วก็จะมีเนื้อปูใส่ฮะเนี่ยเนื้อปูเนี่ย
อ่าแล้วมีเนื้อปูก้อนอยู่ตรงนี้ด้วย
เนี่ยเนื้อปูก้อนใส่อยู่แบบนี้
นี่นี่นี่เป็นเนื้อปูก้อนแบบนี้เลย
เนี่ยเนื้อปูก้อน
จานเท่าไหร่ครับถ้ามากิน
ถ้ามากินน้ำยาปูก็หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
แต่พวกนี้เริ่มต้นที่ที่สี่สิบบาทอ่าเริ่มที่สี่สิบบาทครับผม
ทั่วไปเนี่ยเท่าไหร่ฮะ สี่สิบบาท
ครับผม
ผักกินได้ไม่อั้น
ได้ครับผม
จัดได้เลย
จัดกินได้เลยครับตรงนี้
อ๋อแล้วมีสั่งเป็นชุดกลับบ้านไหม
มีครับผมมีเยอะฮะเนี่ยเราสั่งเป็นชุด
อ๋อนี่แบบนี้คุณผู้ชม
เราจะใส่เป็นกล่องฮะชุด
นี่อย่างนี้นะซื้อกลับบ้านจะได้ขนมจีนเส้นสดหนึ่งชุด
ได้ครับผม
เอาน้ำอะไรเลือกเอา
ได้ครับผมเลือกเอา
เลือกเอางี้ชุดเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ชุดเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเขาบอกป๋าไม่ได้มีที่นี่สาขาเดียวใช่ไหม
ครับมีมีอยู่ที่เซียรังสิตก็มี
อ๋อ
แล้วก็
เซียรังสิต
อ่าแล้วก็หลัง สะพานแดงก็เรียกอะไรนะ ลำลูกกาครับผม
ลำลูกกาผมเห็นด้านหลังนี่ก็เปิดดักตรงนี้เนาะ
อันนี้ก็มีฮะ
สองฝั่งเลยคุณผู้ชม
ครับผม
ตลาดรังสิตนี่มาหาร้านสมชายขนมจีนปักษ์ใต้นี่มีให้กินตลอด
อันนั้นบางทีตรงนี้ตรงนี้ไม่มีที่นั่งก็ไปนั่งนู้นครับผม
รวมๆแล้วกี่กี่สาขาแล้ว
ประมาณตอนนี้ประมาณสี่ฮะ
สี่แล้วนะ
สี่เราทำกันเอง
อ่าทำกันเองนะก็มีที่นี่ตลาดรังสิต
ก็ญาติญาติกันหลานๆอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็มีที่เซียใช่ไหม
เป็นธุรกิจครอบครัวครับผม
เซียมีที่ไหนนะฮะ
เสียแล้วก็แล้วก็มีสะพานแดง
สะพานแดง
อ่าตรงหลังลงสีตรงลำลูกกาครับผม
ลำลูกกาทั้งหมดสี่สาขา
สี่ฮะ
หากินได้แล้วมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์เลยไหม
มีฮะแต่ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะทำแฟรนไชส์ครับ
อ๋อ
เพราะเรายังไม่เข้าใจการทำแฟรนไชส์แบบไหนครับผม
อะไรขายดีสุดครับ
ก็จะเป็นน้ำยาส่วนมากจะเป็นน้ำยากะทิกรุงเทพ
น้ำยาที่กรุงเทพเนาะ
แล้วก็เป็นป่า
เป็นป่าอันนี้จะขายดีสุด
น้ำยาใต้ก็ได้หมดนะเพราะมันมันเราขายหมดอยู่แล้วแค่นี้
โอ้ มาร้านนี้เลือกไม่ถูกเลย
ครับผม
เพราะมีครบเลยอ่ะบางทีเราไปบางร้านจะมีแค่น้ำยากรุงเทพแล้วก็มีแกงเขียวหวานแต่อยากกินน้ำยาป่าก็ไม่มีอยากกินแกงไตปลาก็ไม่มีบางทีอยากกินน้ำพริกนี่หาไม่มีเลยนะอันนี้มีครบเลย
ครับ ครับผม อันนี้มีครบฮะครบวงจร
โอ้โห สุดยอดเลยแล้วมีแบบว่าจานหนึ่งราดหลายๆอันได้ไหม
ได้จัดไป
บอกได้เลย
แล้วแต่ครับผม
บอกได้เลยนะฮะขายกี่โมงครับนี่
แล้วจัดให้ หกโมงเช้าครับผม
หกโมงเช้าถึง
อ่าเลิกประมาณประมาณสักหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
แต่ว่าต้องมีลูกค้าอยู่ ก็เราก็ ก็เลยไปหน่อยไม่เป็นไร
กำตังมาร้อยหนึ่งอิ่มแน่นอน
อิ่มครับผม
เหลือด้วยเหลือด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
มาหาได้นี่นี่คือจากคนที่ทำประมงเรือนะครับ
ครับผมในท้ายเรือในท้ายเรือ
กลาย ในท้ายเรือเปลี่ยนอาชีพมาเป็นขายขนมจีน
ครับผม
ทำมาแล้ว สามสิบปี
สามสิบปีได้
สามสิบปีแล้วคุณผู้ชมอ้าวแวะมานะครับสมใจขนมจีนปักษ์ใต้วันนี้เรามาเพราะว่าร้านเนี่ยมีของดีของอร่อยของถูกเวิลด์แก๊สแนะนำนะฮะและที่สำคัญใช้เวิลด์แก๊สมาตั้งแต่ต้นด้วย
ครับผม ตั้งแต่ต้นครับผม
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมครับ
นะทีมงานมาบอกว่ามากินแล้วเห็นแบบโอ้ใช้เวิลด์แก๊สนี่ทั้งร้านเลย
ครับผม
เราก็เลยเอาแก๊สมาสนับสนุนให้นะวันนี้ขอมอบให้เลยเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยนะครับ
ได้ครับ
ว่าเวิลด์แก๊สมาแล้วนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะเอานี้ติดร้านป๋านี่
ได้ครับผม
นี่ แล้วเดี๋ยวมอบให้อีกสามแผ่น
ได้ครับ
ไปติดทุกสาขาเลย
ได้ครับผม
นะนี่นี่นี่เวิลด์แก๊สนะครับบอกต่อลองแวะชิมนะครับอยากกินขนมจีนปักษ์ใต้มีอะไรอยากฝากร้านไหมครับ
เออก็ ฝากร้านด้วยนะครับสมชายเป็นร้านเล็กๆฮะแต่น้ำใจไม่เล็กนะครับผมอ่าครับผม
นี่ ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับผมคุณลูกค้า
อยากกินขนมจีนมาเลย
ครับผม
หกโมงเช้า
ถึงหกโมงเย็นครับผม
ถึงหกโมงเย็น
ครับ
นะฮะเบอร์โทรหน่อยเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งสาม ศูนย์หกแปดสอง
อ่า
ครับผม
นะ ส่วนที่นี่
อันนี้เบอร์ผม
อันนี้เบอร์เขาถ้าที่นี่นะฮะร้านนี้ตลาดรังสิตศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง สี่ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ โทรมาได้จะสั่งอะไรก็ได้มีครบสี่ภาคเลย
ครับผม
แล้วก็มีเก้าน้ำด้วยโอ้โหสุดยอดป๋าขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขอไปติดติ๊กเกอร์ก่อนแปะไว้เลยครับนี่บอกต่อลองแวะชิมกับเวิลด์แก๊ส
ได้ครับ
ลองแวะมาชิมดูครับไม่ผิดหวัง นะฮะ
ปูสองนะ
อ่านี่ เดี๋ยวเราลองมาชิมดีกว่า อยากกินนะโอ้โหนี่มองตรงอยากกินน้ำพริก นะแล้วก็ เออ เดี๋ยว ลองชิมสักจานนะป่านะ
ได้ครับผม
เอาขนมจีนเอาน้ำพริกหน่อยดีกว่าน้ำพริกครึ่งหนึ่ง น้ำยาครึ่งหนึ่ง
ได้ครับ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้เป็นคนไม่มีน้ำยา
อ่า
<laughs> ต้องกินขนมจีนน้ำยาซะหน่อยใครขาดน้ำยาให้มาร้านนี้นะฮะ
อ่าพี่ไปตักไปตัก
มีทุกน้ำยาเลยเอาราดคะราดขนมจีนเลยพี่จานหนึ่ง เดี๋ยวผมยืนต้องไปต้อง
อันนี้ครับผมของพี่
นี่นี่นี่เห็นไหมซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้าน
อ่านี่ครับผมน้ำยาปู
ซื้อกลับบ้าน
อันนี้น้ำยาปูตอนไหนนะ
นี่นี่นี่ไม่ต้องเยอะนะครับนิดหน่อยพออ่าสองจุกพอแล้วสองจุก
อาเจน้ำยาปูลูก
นี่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 
สองชุด
เราจะราดนี่น้ำยาน้ำยากรุงเทพเนี่ยนี่คุณผู้ชมปั๊บ
อืม
โอ้โหแล้วก็เดี๋ยวไปใส่น้ำพริกหน่อยนึง
อ่า
ผสมกันน่าจะอร่อย นี่ แบบนี้เลยฮึบโอ้โห ขอบคุณมากครับนี่อ่าคุณผู้ชมเราไปที่โต๊ะเลย นี่เราไปชิมกัน ที่ร้านจัดไว้ดีมากคุณผู้ชมดูผักที่น่ากินสะอาดสะอ้านแล้วก็แบบว่า ไม่มั่วผมชอบมากคือไม่มั่วเขาเป็นแบบบล็อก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 ใส่มาเลยนี่มีแบบผักดองด้วยนะ มีเป็นเหมือนมะละกอเหมือนส้มตำอ่ะเออก็ได้แล้วก็นี่มีถั่วงอก อ่ามีถั่วงอกซึ่งแหมผักเราก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ นิดหน่อยพอแล้วก็นี่มีใบแมงลักนี่ชอบมากนี่ใบแมงลัก อันเนี้ย อันนี้ชอบเลย ปึ๊บใส่ไปเลย อือขอชิมน้ำพริกก่อนนะ หากินยากนะขนมจีนน้ำพริกเนี่ย อร่อยด้วย ต้องซื้อกลับบ้านแล้ว <laughs> ขนมจีนน้ำพริก ลูกสาวชอบ อืม อืม อืมอร่อย วิน้ำยาก็ดี น้ำพริกก็เด็ด ผมว่าแกงเขียวหวงเขียวหวานน่าจะดีหมดเลยนะ โหร้านนี้มิน่าเขาอยู่มาสามสิบปีแล้วอะ หมดทุกวันด้วย อืม วันนี้นะฮะ ขอบคุณเวิลด์แก๊สมากๆที่ให้เราออกมา Live สดแนะนำร้านดีๆให้คุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สแล้วร้านไหน อยากจะโปรโมท เปลี่ยนถังแก๊ส เปลี่ยนมาใช้เวิลด์แก๊สติดต่อเรามาที่เพจนะครับเราจะไป Live สดแบบนี้แล้วก็มาลง YouTube ให้คุณด้วยนะครับโปรโมทร้านฟรีๆนะครับได้ถังแก๊สไปใช้เปลี่ยนแก๊สฟรีๆเหล็กกล้าผ่านมอกนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไฟแรง เขามีทั้งขนาดแปดกิโลและสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็ถังใหญ่ที่ร้านนี้ใช้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ครั้งหน้าเราจะไป Live ร้านไหนติดตามชมนะครับบอกต่อลองแวะชิมกับเวิลด์แก๊สสำหรับวันนี้ จบไปด้วยขนมจีน อร่อยๆจากร้านพี่สมชายขอบอกเลยแวะมากินเลยนะฮะ ไม่ผิดหวัง
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas